สวัสดีครับ มื้อนี้ครัวบ้านๆ อิสานแซบครับ สิพามาเฮ็ดเป็ดพะโล้สูตรบ้านๆ นะครับ เอาทุกอย่างที่เครื่องในครัวเฮามีนี่แหละครับ เอาง่ายๆ รับรองสูตรนี้ผมก็ว่าสู้ได้ทุกตลาดแล้วครับ ตลาด100 ปีผมก็ว่าสู้ได้เยอะดอก โอเคครับ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดกินเองง่ายๆ ครับ ซื้อเป็นโตมันก็แพง มันก็เฮาก็บางทีเฮาก็อยากกินเป็นบางชิ้นส่วน ฉะนั้นเฮาเลือกเอาชิ้นส่วนที่เฮาอยากครับ โอเค มาลองเบิ่งนะครับเนาะ สูตรง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ เอาหม้อแรงดันแบบบ้านๆ เฮาเลยนะครับ วัตถุดิบครับ เอาไปตลาดเลือกเอามานะครับ น่องเป็ด แล้วก็ปีกเป็ดครับ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดสองอย่างนี่แหละครับ เครื่องปรุงเฮาก็มีพริกไทยเม็ดครับ กระเทียม ฮากผักชีนะครับ เอาง่ายๆ สูตรง่ายๆ เฮานี่แหละ แล้วก็ผงพะโล้ตามท้องตลาดครับ เอาสูตรสำเร็จเลยก็ได้ เฮาบ่จำเป็นต้องไปใส่เครื่องอะไรมากมายครับ สูตรนี้รับรอง โอเคครับ มากลับมาวิธีนะครับ ล้างก่อนนะพี่น้อง ล้างเป็ดก่อนครับ ล้างเอาชิ้นส่วนที่เราได้มานี่แหละครับ เปิดน้ำล้างสะอาด เอาที่เฮ็ดเป็นเตาถ่านนะครับพี่น้อง เตาถ่านมันยังตุ๋นได้โดน มีเวลาครับ ฮากผักชี กระเทียม พริกไทยเม็ดครับ ผงพะโล้นะครับพี่น้อง เอาสำเร็จรูปตามท้องตลาดนี่แหละครับ เฮาบ่ต้องไปยุ่งยากปรุงเปลือกอันนั้นเปลือกอันนี้หรอกครับ ผงปรุงพะโล้นี่ก็สุดยอดแล้ว กะให้มันพอดีครับ มื้อนี้เฮาสิใช้หม้อแรงดันแบบบ้านๆ นะพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปเปลืองงบประมาณซื้ออิหยังที่มันแพงๆ ดอก สามารถใช้ได้คือกันครับ ตุ๋นบ่โดนก็เปื่อย โอเคนะครับ นี่เลยครับ วิธีการเพิ่มแรงดัน เฮาสามารถเอาเป็นกระดาษทิชชู่ หรือว่าเป็นสำลีชุบน้ำหมาดๆ แล้วเฮามาแปะๆ รอบนี่ครับ มันสิเฮ็ดให้เฮาตุ๋นได้ มีแรงดันตุ๋นได้เปื่อยไวขึ้นนะครับ หม้อเริ่มเดือด เฮาก็ใส่เป็ดเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ เฮาเอาเป็ดใส่แล้วนะครับ บัดทีนี้ เฮาก็สิมาเอาหม้อที่เฮาว่าสิเพิ่มแรงดันครับ เอาหม้อโลเบอร์ใหญ่กว่าเด้อพี่น้อง ใส่น้ำ แล้วก็ขึ้นมาตั้งอุดไว้ครับ นี่มันสิเฮ็ดให้หม้อเฮาข้างในมีแรงดันเพิ่มขึ้นดีกว่าปิดฝาไว้ซื่อๆครับ บัดทีนี้ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆครับ ให้น้ำตัวนี้จนมันร้อนหมดนะครับ เฮาค่อยมาเปลี่ยนน้ำที่สองก็สุกครับ หลังจากเฮาตุ๋นไปสักพักหนึ่ง เฮาก็มาเปิดเบิ่งหม้อนะครับ หม้อตุ๋นของเฮา นี่ครับ ทีนี้เฮาก็ใส่ผักหอมครับ ผักชีหอมนะพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ บัดนี้เฮาก็ปิดหม้อตั้งไว้อีกสักพักเด้อพี่น้อง น้ำจิ้มเป็ดนะครับ ฮากผักชี บักพริก กระเทียมครับ โขลก โขลกให้มันแหลกครับ โขลกแหลกแล้ว ผงชูรสครับ น้ำตาลทรายนิดหน่อย แล้วก็น้ำกระเทียมดอง บักนาวครับ ใส่น้ำต้มสุกนำนะพี่น้อง อันนี้เฮาบ่ต้องใส่น้ำปลา เพราะว่าเป็ดพะโล้เฮามีรสชาติอยู่แล้ว โอเคครับ นี่แหละนะครับพี่น้อง เป็ดเฮาก็สุกแล้ว เฮาก็ใส่ผักชีก่อนที่วางผงลงครับ มาสูตรบ้านๆนะพี่น้อง มาตักซิมเบิ่งนำกันครับ สูตรนี้เฮาอยากกินชิ้นส่วนไหนเฮาก็เลือกเอามานะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเอามาเป็นโตครับ นี่ขาเป็นขา ปีกเป็นปีกครับ ออกเปรี้ยวๆได้พี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำปลาเพราะว่าเป็ดพะโล้เฮาสิมีรสชาติอยู่แล้วล่ะ เสร็จเรียบร้อยพะโล้บ้านๆพี่น้อง พะโล้เป็ดเด้อ มากินข้าวนำกันครับ เฮ็ดอาหารต้องง่ายๆครับ สูตรง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเอาเวลาไปสู้กับชีวิตก็เหนื่อยพอแฮงแล้วล่ะครับ